ความคืบหน้าอุบัติเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับหมอกระต่าย หรือแพทย์หญิงวราลักษณ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุวิทยาที่ถูกรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ดูคาติสีแดงชนจนเสียชีวิต ด้านหน้าโรงพยาบาลสถาบันไตรภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไทช่วง 21 มกราคม 65 ตอนบ่าย 3:10 น.ซึ่งณขณะนี้ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมานะครับโดยจะเห็นได้ว่าคนที่ก่อเหตุ10 ตำรวจตรีนรวิทย์ขับมาในเลนขวาสุดแล้วไม่ได้มีการชะลอความเร็วลงเลยแม้รถคันอื่นจะมีการชะลอและหยุดรถแล้วขณะที่หมอกระต่ายกำลังเดินข้ามทางม้าลายจะถึงเกาะกลางถนนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวคนที่ก่อเหตุ10 ตำรวจตรีนรวิทย์รายงานตัวกับทางผู้บังคับบัญชายอมรับสารภาพครับว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริงโดยวันที่เกิดเหตุเขาขับรถไปรับเอกสารที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลและกำลังจะมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเห็นรถด้านข้างชะลอลงแต่ไม่เห็นว่าหมอกระต่ายกำลังจะข้ามถนนเขาก็เลยไม่ได้ชะลอความเร็วแล้วจากนี้ไปครับเขาจะเข้าไปเคารพศพไปที่งานศพของหมอกระต่ายและเล่าความจริงทั้งหมดให้กับครอบครัวหมอกระต่ายฟังด้วย อีกด้านหนึ่งครับตำรวจสน.พญาไทมีการแจ้งข้อกล่าวหา10 ตำรวจตรีนรวิทย์ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ